มันเกี่ยวตรงที่
กู้ชีพรถ
มอไซค์ต้องขยับ
กู้ชีพรถอยู่นะครับ
ขยับครับเดี๋ยวผมตั้งลำตรงนี้
นี่ที่เกาะข้างนู้นเนี่ย
ได้ครับพี่รอข้างล่างนี่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องลากรถพี่เขาขึ้นไปเพื่อไปกลับหัวข้างบน
ผมก็รออยู่กับพวกมอ
อ๋อ
อ่า
เขาจะขึ้น
ไม่ใช่คันนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวจะลากคันนี้ขึ้นไปแล้ว
จะลากคันนี้ขึ้นไปกลับรถข้างบนนะครับ แล้วค่อยลงมา
ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วพี่ไปอยู่ไหน
ผมก็จะขับรถคันนี้ให้
แล้วพี่จะไปอยู่ไหนให้พี่อยู่ไหน
อ๋อให้พี่อยู่ข้างล่างเลยครับอยู่ข้างล่างเลยครับ
เฮีย เฮียต้องขับรถคันเนี้ย
ต่อเนี่ยขึ้นได้ไหม
คันไหนครับพี่
พ่อแม่พี่น้อง
ได้ขึ้นเลย
ขึ้นได้ครับขึ้นได้แล้วเมื่อกี้พลาดยังไงอ่ะ
ได้อะ
มันลื่นตรงนี้ไงครับ
อ๋อถ้าขึ้นต่อได้สบายเลยถ้างั้นเดี๋ยวผมลากขึ้นไปนู่นพี่ขึ้นไปรอข้างบนเลยถ้างั้นอ่ะ
ลากขึ้นไปตรงนี้เลย
ลากให้พ้นเนินนี้เลยครับแล้วก็เนินนี้เลย แล้วเดี๋ยวพี่เกี่ยว
ตรงเพลาใช่ไหม
พี่ไม่ใช่ไม่ใช่มี
มันมีที่เกี่ยวอยู่ตรงติดล้อนี่ครับ ดู
นี่ไงตรงนี้ ติดทะเบียนรถนะครับ ดูทะเบียนรถนะ ไอ้ชิบหาย779
พี่97เลยอ่ะ97เลยเพิ่งจะออกเลย
78นะครับงวดต่อไป
เอา
อู้
ขึ้นไม่ได้